ว้า
การนี้เขาเรียกว่า the rabbit
กระต่ายอ่ะให้ให้เจก้าให้เจก้ายืนนะ
ฮะ
กล้ากล้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาไหมาให้ป๊าป๊าถือเอาไหมาให้ป๊าป๊าถืออ่ะมันจะได้มารุมป๊าป๊า
ฮะฮะฮะ
ไม่ต้องกลัวแจ่มใสอย่าอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
อย่าเอาอย่าเอาอะ
ป้าให้เจก้ายืนตรงนี้ดิ
การอยู่นี่
เฮ้ยแต่เอาจริงๆไม่เหม็นนะเนาะไม่เหม็นเนาะอุ้ยจระเข้ลูกจระเข้มา
อะไรใช่ไหม อ่ะถือไป เฮ้ยตัวนี้ยังไม่ได้ตัวนี้ยังไม่ได้ไอ้ก้าถือโอ้มันกัดมือลูก
เจก้าปล่อยปล่อยเลยลูกปล่อยเลยเออปล่อยแครอทให้ให้กระต่ายเลย
ปล่อยปล่อยครับปล่อยจะกล้าปล่อยครับ ปล่อยเลย
กระต่าย เออ ปล่อยแครอทให้กระต่าย
มัน กัดอะ
ฮะ
มันกัด
อ่ะน้องอยากมาไหม
ไม่กัด
จะกล้าปล่อยครับปล่อยเลยปล่อยเลยลูกปล่อยเลยเออมันจะได้ไม่กัดมือนะนี่ข้างล่างน่าสงสารมากเลยไม่ได้กิน
อยากให้ตัวสีขาวอ่ะ
น่าสงสารมากเลย
กล้ากินไม่ได้นะกล้าให้มันนะกล้ากินเองไม่ได้นะลูก
มันมันลองเคี้ยวอยู่
เอออุ้ยกล้าเก่งอ่ะ
พี่พี่คนตะกร้าเลย มัน
เฮ้ยกล้าเก่งอ่ะกล้ากินไม่ได้นะป้าป้าระวังเดี๋ยวเจ๊กล้ามันกิน
มันเยอะเกิน โยนเลยโยนโยน
กินไม่ได้นะ
ขออาได้ไหมขอถือ ถือ ถือ